บ้านนะบอนสีสวัสดีค่ะสวนของเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะ และคลิปนี้นะคะเราเจอกันนะคะเป็น อี พี ที่ สองร้อยห้าสิบสาม จ้านะคะ แอมจัดเป็นโปรเคลียร์ตู้ซื้อครบ ห้า ต้นจะส่งให้ฟรี ซื้อ หนึ่งถึงสี่ กระถางค่าจัดส่งแบบเหมาๆ ห้าสิบ บาททุกบ้านอีกเช่นกันนะคะ ได้ทั้งโอนและปลายทางค่ะ โดยคลิปนี้นะคะเราเจอกันในวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะ แอมจะมีรอบจะส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันพรุ่งนี้นะคะ นั่นคือวันจันทร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ โดยการแพ็คจัดส่งที่สวนเรานะคะ จะแพ็คจัดส่งทางกระถางแบบครอบแก้ว บรรจุลงกล่องจะส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ให้ทุกบ้านค่ะนะคะสำหรับการเดินทางของพัสดุนะคะ เช่นนะคะ คลิปนี้นะ แอมนัดส่งในวันจันทร์นะคะ การเดินทางของพัสดุจะใช้ระยะเวลานะคะ หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นนะคะ หากล่าช้าไปมากกว่านี้นะ ให้ลูกค้าโทรแจ้งหรือทัก แอดไลน์แอมไว้ได้เลยนะคะ ว่าพัสดุยังไม่ได้จัดส่งเลยนะคะ สอบถามหรือเช็คเลขพัสดุให้พี่หน่อยนะคะ อย่าลืมนะ ถ้าการจัดส่งล่าช้านะคะ รีบทักรีบแจ้งแอมมานะคะ แอมจะได้ติดตามเลขพัสดุได้ทันท่วงทีนะจ๊ะสำหรับช่องทางติดต่อนะคะ ในการสั่งซื้อบอนสีค่ะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า ค่ะ เดี๋ยวแอมจะขึ้นรูป คิว อาร์ Code นะคะ พร้อมกับเบอร์โทรไว้ทางมุมล่างด้านซ้ายมืออีกเช่นเดิมนะคะ สะดวกช่องทางไหนติดต่อช่องทางนั้นได้เลยนะคะ จะเป็นโทรเป็นแอดไลน์หรือการทักแชททาง Facebook บ้านนะบอนสีก็ได้นะคะ ได้ทุกช่องทางแอมจะเป็นแอดมินคนเดียวค่ะ ตอบทุกช่องทางนั่นเองค่ะนะคะ ชี้แจงรายละเอียดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปชมไม้สวยๆใน อี พี ที่ สองร้อยห้าสิบสาม นี้ก็เลยค่ะ ราคาเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาทขึ้นไปนะคะ สวยน่าเก็บน่าสะสมมากๆค่ะเริ่มต้นกันที่ลูกไม้ใบไทยต้นนี้นะคะ โทนสีน้ำตาลอมแดงเม็ดสีแดงใหญ่สวยมากค่ะ น้องเป็นไม้ใบไทยโทนสีเข้มเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะ โตไปโทนสีสว่างค่ะ ต้นนี้นะเป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ต้นที่หนึ่งค่ะนะคะ แอมแบ่งให้ในราคาที่ สี่สิบ บาทนะคะ หรือจะนำไปทำฟอร์มกอก็ได้นะคะ สักสองกระถางนะ เป็นไม้โทนสีสวยนะคะ โทนสีเด่นนะ เลี้ยงนอกตู้ทำฟอร์มกอได้สวยมากค่ะ ซึ่งวันนี้นะ แอมคัดไซส์นี้มานะคะ ความสูงก็จะอยู่ประมาณ สิบสาม เซนนะ ทำฟอร์มกอได้ย้ายขึ้นกระถาง หก นิ้วก็ได้นะคะ แบ่งปันกันที่ สี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าองคุเรมานนะคะ เป็นไม้เก่าไม้โบราณที่น่าเก็บนะคะสำหรับองคุลิมานนะคะ ชุดนี้นะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ เซนนะคะ สวยแข็งแรงหรือจะนำไปจัดฟอร์มกอก็ได้นะคะสำหรับองคุลิมานนะคะ ในคลิปนี้แอมแบ่งปันที่ สี่สิบ บาทนะคะ มีแบบแบ่งปันให้ในราคาที่ สิบ สี่สิบ บาท แล้วก็มีจำนวนสำรองอยู่ประมาณสัก สิบ กระถางค่ะ สามารถสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ จะเป็นความสูงรุ่นประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ เซนนะคะ แจ้งกันให้ทราบจ้า ต่อกันที่ไม้ใบไทยต้นนี้นะคะโทนสีดีนะคะเม็ดสีเด่นนะคะมีชื่อว่ามณีเมืองนนท์นะคะมณีเมืองนนท์ต้นนี้เขาจะเป็นแบบว่านะคะหลุดด่างหรือไม้แผลงนั่นเองค่ะแต่โทนสีสวยนะคะอยากจะนำมาแบ่งปันค่ะสำหรับมณีเมืองนนท์นะคะชุดนี้นะความสูงอยู่ที่ประมาณสิบสามเซนย้ายขึ้นกระถางหกนิ้วได้แล้วค่ะโทนสีเข้มนะคะสว่างมากๆเม็ดสีก็เด่นนะคะวันนี้แบ่งปันที่สี่สิบบาทนะคะมณีเมืองนนท์นะคะแบ่งปันที่สี่สิบบาทค่ะคลิปนี้นะคะมีมาให้ทั้งหมดสามกระถางด้วยกันจ้ามาต่อกันที่ไม้ใบกลมโทนสีแดงกระดูออกน้ำตาลนะคะต้นนี้นะมีชื่อว่าเพชรไพฑูรย์นะคะน้องเป็นไม้ใบกลมโทนสีสวยเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะสำหรับเพชรไพฑูรย์ความสูงจะอยู่ที่ประมาณสิบสองเซนไซส์นี้แนะนำให้ย้ายขึ้นกระถางหกนิ้วก่อนนะคะต้นนี้แนะนำเลยค่ะสวยน่าเก็บโทนสีสวยนะคะวันนี้แบ่งปันกันที่สี่สิบบาทนะเพชรไพฑูรย์วันนี้แบ่งปันที่สี่สิบบาทนะคะมีมาแบ่งปันทั้งหมดนะสามกระถางเท่านั้นจ้าต่อกันที่บอนกาบชุดนี้นะคะมีชื่อว่าเทพคีรีนะคะจะติดป้ายช่วงกาบใบนะคะโทนสีสวยนะวันนี้นะคะนำมาแบ่งปันสามกระถางค่ะให้ในราคากระถางละห้าสิบบาทนะคะชุดนี้ความสูงอยู่ที่ประมาณสิบสามเซนนะคะจะเป็นโทนสีเข้มๆนะคะติดป้ายตรงช่วงกาบนะตัวนี้นะเสน่ห์ของเทพคีรีนะคะสวยน่าเก็บนะคะน้องสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะกาบเขาจะสวยมากแล้วก็ใหญ่แข็งแรงนะคะโทนสีเข้มๆค่ะนะคะเทพคีรีวันนี้แบ่งปันกันที่ห้าสิบบาทเมียมาให้สะสมทั้งหมดสามกระถางด้วยกันจ้าสำหรับรายการนี้นะคะเป็นไม้ใบยาวนะคะไม้เก่าทนเปรอะนะคะสวยมากค่ะต้นนี้มีชื่อว่าด่างเกยชัยนะคะวันนี้มีมาแบ่งปันสองกระถางนะคะสำหรับต้นนี้นะเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะความสูงอยู่ที่ประมาณสิบสามเซนนะคะแอมแบ่งให้ในราคาที่ห้าสิบบาทนะคะด่างเกยชัยค่ะคลิปนี้มีมาแบ่งปันสองกระถางค่ะต่อกันที่รายการนี้นะคะมีชื่อว่าพรทิพย์เป็นไม้พื้นสีแดงกระดูกสวยนะคะเดี๋ยวจะขึ้นตัวอย่างให้ชมพร้อมกับการตัดสินใจนะคะสำหรับพรทิพย์นะคะวันนี้คัดมาได้สามกระถางนะคะฟอร์มสวยใบดกนะคะน้องมีความสูงอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม เซนนะคะไซส์นี้ย้ายขึ้นหกนิ้วได้แล้วนะคะไซส์นี้ย้ายขึ้นหกนิ้วได้แล้วค่ะน้องเป็นไม้ใบหนาทรงแข็งแรงนะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะวันนี้แบ่งปันกันที่หกสิบบาทนะคะพรทิพย์แบ่งปันที่หกสิบบาทค่ะนะคะโทนสีสวยกระดูกดีน่าเก็บค่ะมาต่อกันที่ต้นนี้นะคะต้นนี้เป็นไม้สีพื้นโทนสีสวยนะคะมีชื่อว่าหยกกำมะหยี่นะคะโตไปนะจะกัดสีดำนะคะจากพื้นใบสีเขียวนี้นะคะจะกัดเป็นสีดำสวยมากๆค่ะพื้นสีเขาจะคล้ายๆกระดูกดำแบบนี้เลยนะคะมองมีชื่อว่าหยกกำมะหยี่ค่ะสวยนะคะน่าเก็บน้องมีเสน่ห์มากๆค่ะวันนี้มีมาแบ่งปันเพียงแค่กระถางเดียวนะจ๊ะให้ในราคาที่ห้าสิบบาทนะคะหยกกำมะหยี่นะคะวันนี้มีมาแค่กระถางเดียวให้ในราคาที่ห้าสิบบาทจ้า มาต่อกันที่ลูกไม้กาบต้นนี้นะคะ ลูกไม้กาบต้นนี้โทนสีชมพูนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ โทนสีสวยนะ วันนี้นะคะแอมนำมาแบ่งปันสองกระถางค่ะ ให้ในราคาที่ห้าสิบบาทนะคะ แจ้งแอมมาเลยนะ ลูกไม้กาบชมพูนะคะ ในราคาที่ห้าสิบบาท อันนี้ก็จะเป็นต้นที่สองนะคะ โทนสีชมพูสวยนะคะ โทนสีหวานๆใครชื่นชอบบอนกาบโทนสีหวานนะคะ แนะนำเลยค่ะ ลูกไม้ต้นนี้สวยแข็งแรงนะคะ เลี้ยงนอกตู้ได้นะจ๊ะ วันนี้แบ่งปันเพียงแค่ห้าสิบบาทจ้าต่อกันที่ไม้ป้ายต้นนี้นะคะ มีชื่อว่าพรเจ้าสัวนะคะ พรเจ้าสัวเนาะ ต้นนี้คือโทนสีดีมากๆค่ะ ติดป้ายทุกใบสวยนะคะ วันนี้นะนำมาแบ่งปันทั้งหมดนะคะหกกระถางค่ะ ติดป้ายมาแบบนี้นะคะ เขาจะค่อยๆฉายแววสวยนะคะ ข้อดีของอ่าพรเจ้าสัวชุดนี้นะคะ รากเดินมาเยอะแล้วค่ะ ย้ายขึ้นกระถางหกหรือแปดนิ้วได้เลยนะ แอมแบ่งปันที่หกสิบบาทนะคะสำหรับพรเจ้าสัวคลิปนี้มีมาแบ่งปันนะคะ ทั้งหมดนะคะสี่กระถางด้วยกันนะคะ ติดป้ายสวยๆมาแบบนี้เลยนะคะ ทุกกระถางแบ่งปันกันที่ราคากระถางละหกสิบบาท ไซส์ใหญ่ไซส์โตความสูงอยู่ที่ประมาณสิบสี่เซนแล้วจ้าต่อกันที่ต้นนี้นะคะ ต้นนี้สวยมากค่ะ มีชื่อว่าสีกาญจนาภิเษกนะคะ น้องเป็นไม้ป้ายที่โทนสีสวยนะคะ ยิ่งนะคะช่วงที่เขากัดสีชมพูนี้นะคะ เขาจะกัดสีชมพูสว่างสวยมากน่าเก็บนะคะ สีกาญจนาภิเษกนะคะ วันนี้แอมนำมาแบ่งปันให้ในราคาที่เจ็ดสิบบาทนะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณสิบเจ็ดเซนไซส์นี้ย้ายขึ้นแปดนิ้วได้แล้วนะคะ วันนี้มีมาแบ่งปันสามกระถางนะคะ ขึ้นสีมาสวยสว่างน่าเก็บนะคะ นี่เลยนะ สวยมากค่ะน่าเก็บค่ะ ท่านใดที่ชอบเลี้ยงไม้นอกตู้แนะนำสีกาญจนาภิเษกเขาสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้โทนสีสวยมากๆค่ะ หรือจะทำฟอร์มกอสักสองกระถางก็ได้นะคะ ถ้ารับสองกระถางค่ะ แอมให้ในราคาที่หนึ่งร้อยสามสิบบาท กระถางเดียวเจ็ดสิบนะคะ รับสองกระถางให้ในราคาที่หนึ่งร้อยสามสิบบาทจ้า กันที่ไม้เก่าต้นนี้นะคะ ไม้เก่าไม้โบราณจัดอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะ มีชื่อว่านางมณโฑโทนสีพาสเทลโทนสีสวยกระดูกขาวสวยเด่นนะคะ ความสูงอยู่ที่ประมาณสิบแปดเซนนะคะต้นนี้สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ ย้ายขึ้นกระถางหกหรือแปดนิ้วได้แล้วค่ะสำหรับนางมณโฑนะคะ วันนี้แอมมีมาแบ่งปันทั้งหมดสามกระถางนะ ให้ในราคาที่เจ็ดสิบบาทค่ะ ไซส์ใหญ่ไซส์โตรถกระถางสี่นิ้ววันนี้แบ่งปันที่เจ็ดสิบบาทนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูแต่ละกระถางนะคะ โทนสีสวยนะคะ กระดูกก็เด่นนะคะ นางมณโฑค่ะ จัดอยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะ วันนี้แบ่งปันที่เจ็ดสิบบาทมีมาให้สามกระถางจ้า มาต่อกันที่ไม้ฟอร์มกอต้นนี้นะคะ มีชื่อว่านางฟ้าจำแรกนะคะ ได้ไปแบบกอแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ พิเศษสุดนะคะ ในกอนี้นะ จะมีทรัพย์เจริญติดป้ายแดงไปด้วยนะคะ กอนี้นะคะกอแน่นๆนะคะแอมไม่แน่ใจนะว่ามีกี่ต้นนะคะ วันนี้นะคะนำมาแบ่งปันสองกระถางนะคะ อันนี้ก็เป็นนางฟ้าจำแรงนะคะ แล้วก็มีแอบทรัพย์เจริญไปด้วยนะคะ ป้ายนะคะ เห็นแดงๆแบบนี้นะคะเขาเป็นทรัพย์เจริญป้ายนะคะ แบบนี้นะ วันนี้มีมาแบ่งปันแค่สองกระถางค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่จับแยกนะคะ ก็ลองปลูกกระถางแปดนิ้วทำฟอร์มก่อไปได้เลยนะ กระถางนี้แอมขอที่ เจ็ดสิบบาท กระถางนี้แอมขอที่เจ็ดสิบบาทนะคะ พิเศษสุดก็คือมีอ่าทรัพย์เจริญป้ายแดงไปด้วยนะคะหนึ่งต้นนะคะ แบบนี้เลยกอแน่นๆกอสวยๆค่ะ แบ่งปันกันที่เจ็ดสิบบาทจ้า ต่อกันที่รายการนี้นะคะน้องเป็นไม้ใบไทยด่างเข้มนะคะดำแดงนะคะต้นนี้นะมีชื่อว่าซับพูนผลนะคะต้นนี้ความสูงอยู่ที่ประมาณสิบสี่เซนนะคะขึ้นด่างสวยมากๆค่ะแล้วก็กระถางนี้อีกเช่นกันนะคะจะขึ้นด่างสองโทนสีนะใบเบี้ยเขาจะมีด่างขาวมาด้วยนะคะแล้วก็ใบล่าสุดก็มีด่างแดงนะคะต้นนี้สวยนะซับปูนผลนะคะวันนี้มีแบ่งปันสองกระถางนะให้ในราคาที่นะคะซับปูผลนะคะหน้าไม้แบบนี้ลายแบบนี้ให้ในราคาที่เจ็ดสิบบาทนะคะให้ในราคาที่เจ็ดสิบบาทมีมาแบ่งปันสองกระถางจ้ามาต่อกันที่สองรายการนี้นะคะต้นนี้นะมีชื่อว่าเพชรเมืองนนท์นะคะนี่แหละค่ะนะคะถ้าเพชรเมืองนนท์ได้รับแดดที่เพียงพอนะคะพื้นนะคะจากการป้ายขาวของเขาจะขึ้นอมชมพูสวยมากค่ะวันนี้นะคัดแบบว่าอมชมพูสวยๆมาให้สองกระถางเลยนะคะเพชรเมืองนนท์นะคะชุดนี้ความสูงอยู่ที่ประมาณสิบสี่เซนนะย้ายขึ้นกระถางแปดนิ้วค่ะต้นนี้ควรย้ายขึ้นกระถางแปดนิ้วได้แล้วนะคะแอมแบ่งปันให้ในราคาที่เพชรเมืองนนท์แอมขอที่ เจ็ดสิบบาทนะคะเจ็ดสิบบาทคลิปนี้นะคะมีมาแบ่งปันสองกระถางด้วยกันนะคะขึ้นสวยโทนสีชมพูสวยๆน่าเก็บมากๆค่ะมาต่อกันที่รายการนี้นะคะน้องเป็นไม้ด่างที่สวยมากค่ะมีชื่อว่าณเมืองนนท์นะคะโทนสีสวยค่ะอันนี้เป็นกระถางที่หนึ่งนะความสูงอยู่ที่ประมาณสิบสามเซนรากเดินมาแน่นๆแบบนี้แล้วนะไซส์นี้ย้ายขึ้นแปดนิ้วได้แล้วค่ะฟอร์มใหญ่ล้นกระถางสี่นิ้วย้ายขึ้นแปดนิ้วได้แล้วเนาะน้ำเมืองนนท์นะคะวันนี้แอมมีมาแบ่งปันนะคะสองกระถางด้วยกันนะคะลายด่างได้สวยได้เทพนะคะแบ่งปันกันที่เก้าสิบบาทนะจ๊ะน้ำเมืองนนท์นะคะวันนี้มีมาแบ่งปันสองกระถางนะไซส์ใหญ่ไซส์โตให้ในราคาที่เก้าสิบบาทจ้า สำหรับรายการนี้นะคะมีชื่อว่าซับเจริญนะคะน้องเป็นไม้ใบกลมป้ายแดงนะคะโทนสีดีความสูงอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม เซนนะคะชุดนี้ให้ดูค่ะรากเดินมาเยอะแล้วนะคะย้ายขึ้นกระถางหกนิ้วได้แล้วนะคะซับเจริญน้องเป็นไม้ป้ายที่สวยแข็งแรงเลี้ยงง่ายนะคะสวยมากๆค่ะอยากจะให้เก็บนะคะสำหรับซับเจริญในชุดนี้นะคะแบ่งปันกันที่แปดสิบบาทนะคะแบ่งปันกันที่แปดสิบบาทนะคะลายป้ายสวยๆแบบนี้รากเดินมาดีมากๆค่ะชุดนี้นะคะเหมาะที่จะย้ายขึ้นหกนิ้วนะคะแบ่งที่รายการนี้นะคะมีชื่อว่าเดือนกุมภาพันธ์นะคะเดือนกุมภาพันธ์เป็นไม้ใบกลมพื้นสีเขียวนะคะมีเม็ดสีชมพูสวยมากนะคะโตไปได้รับแดดที่เพียงพอกระดูกเขาจะอมชมพูสวยนะคะต้นนี้นะที่สำคัญนะคะเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะหนึ่งกระถางได้ไปสองต้นเลยนะคะไปจัดฟอร์มกอลงกระถางแปดนิ้วสวยๆได้เลยนะเดือนกุมภาพันธ์นะคะวันนี้มีมาแบ่งปันหนึ่งกระถางเพราะน้องเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะให้ในราคาที่เก้าสิบบาทค่ะปกติเดือนกุมภาพันธ์แอมจะแบ่งปันอยู่ที่อ่ะไซส์ใหญ่จะอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะที่สำคัญนะกระถางนี้บอกเลยค่ะเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะให้ในราคาที่หนึ่งร้อยบาทมีมาเพียงแค่หนึ่งกระถางจ้าต่อกันที่รายการนี้นะคะไปเจออยู่ในตู้หนึ่งต้นนะคะมีชื่อว่าเจ้าจักรพรรดิป้ายนะคะต้นนี้จะออกอมชมพูสวยมากค่ะความสูงนะคะสูงยาวมากค่ะสูงยาวเข่าดีนะคะความสูงอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด เซนนะคะเจ้าจักรพรรดิป้ายนะคะวันนี้เจอแค่กระถางเดียวนะคะแบ่งปันให้ในราคาที่เจ็ดสิบบาทนะคะวันนี้มีแค่กระถางเดียวจริงๆจ้า มาต่อกันที่ไม้ป้ายอมตะต้นนี้นะคะนพเก้านะคะป้ายดีป้ายสวยป้ายมาครบทุกสามสีนะคะมีขาวมีแดงมีเหลืองนะคะต้นนี้นะความสูงอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้าเซนนะคะที่สำคัญค่ะนพเก้ากระถางนี้เป็นไม้ฟอร์มกอนะคะหนึ่งกระถางได้ไปสองต้นนะคะรากเดินมาเยอะๆแบบนี้แล้วนะคะแนะนำให้ย้ายขึ้นกระถางสิบสองนิ้วเพื่อทำฟอร์มกอได้เลยเนาะวันนี้แบ่งปันกันที่นะคะสำหรับนพเก้าฟอร์มกอกระถางนี้ขอที่หนึ่งร้อยบาทนะคะมีมาแค่กระถางเดียวจ้ามาต่อกันที่รายการนี้นะคะมีชื่อว่ามณีล้อมเพชรนะคะด่างส้มนะคะต้นนี้จะออกด่างส้มสวยมากค่ะความสูงอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด เซนนะคะลายด่างมาดีมากๆค่ะสวยแข็งแรงย้ายขึ้นกระถางแปดนิ้วได้แล้วนะคะมณีล้อมเพชรกระถางนี้นะคะแอมแบ่งให้ในราคาที่เก้าสิบบาทนะคะส่วนต้นนี้เป็นกระถางที่สองนะคะลายใบก็ด่างฮาร์ปสวยเช่นกันนะคะก็แบ่งให้ในราคาที่เก้าสิบบาทเช่นกันความสูงอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด เซนอีกเช่นกันนะคะชอบกระถางไหนแจ้งได้เลยนะคะมณีล้อมเพชรอ่าลายแบบนี้กระถางที่สองนะคะมณีล้อมเพชรลายแบบนี้กระถางที่หนึ่งนะคะให้ในราคาที่เก้าสิบบาททั้งสองกระถางเลยค่ะ ต่อกันที่ไม้ด่างทรงใบไทยต้นนี้นะคะมีชื่อว่ามนมายานะคะน้องสวยมากนะคะมีความด่างชมพูด่างเหลืองด่างส้มค่ะมนมายานะเดี๋ยวแอมจะขึ้นรูปตัวอย่างตอนโตให้ชมนะคะอยากจะให้เลี้ยงจริงๆค่ะต้นนี้โทนสีมาครบทุกสีสวยน่าเก็บค่ะวันนี้แอมนำมาแบ่งปันนะคะลายสวยๆแบบนี้นะคะสองกระถางค่ะเป็นไม้ที่ทำยากนะคะเจอหน้าไม้ด่างๆแบบนี้รีบเก็บนะคะวันนี้แอมแบ่งปันให้ในราคาที่หนึ่งร้อยบาทนะคะสำหรับมนมายาด่างสวยๆแบบนี้นะคะแอมขอที่หนึ่งร้อยบาทค่ะความสูงอยู่ที่ประมาณอ่าสิบสามเซนนะคะไซส์นี้ย้ายขึ้นกระถางแปดนิ้วค่ะควรย้ายขึ้นกระถางแปดนิ้วนะคะน้องเป็นไม้ใบไทยนะคะใบหนาก้านใหญ่โตเร็วนะคะ บอนกาบต้นนี้เป็นไม้เก่ากับสีนะคะมีชื่อว่าพญามุจรินนะคะสำหรับพญามุจรินนะคะเม็ดสีเริ่มแตกมาแล้วนะคะต้นนี้นะโทนสีเขาจะออกอ่าชมพูก่อนนะคะแล้วก็ไปแดงนะคะต้นนี้นะจะเป็นออกโทนลักษณะพื้นสีแดงนะคะความสูงอยู่ที่ประมาณสิบเจ็ดเซนนะคะน้องมีประมาณสองใบค่ะพญามุจรินเป็นบอนกาบที่ใบไม่ดกแต่กัดสีสวยนะคะเป็นไม้ที่น่าสะสมอีกหนึ่งต้นเลยนะคะวันนี้นำมาแบ่งปันหนึ่งกระถางค่ะไซส์ใหญ่ๆไซส์โตๆวันนี้มีมาแบ่งปันเพียงแค่หนึ่งกระถางนะคะให้ในราคาที่แปดสิบบาทค่ะพญามุจรินวันนี้แบ่งปันที่แปดสิบบาทจ้ารายการนี้นะคะเป็นไม้ด่างเปรอะโทนสีเขาจะออกน้ำตาลอมแดงนะคะมีความ ด่างที่สวยมากนะคะสำหรับต้นนี้นะเป็นไม้ทางสวนเรานะคะนำไปตั้งชื่อจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะให้ชื่อว่ามนทาประดิษฐ์นะคะน้องเป็นไม้โทนสีเข้มเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะความสูงอยู่ที่ประมาณสิบห้าเซนนะคะไซส์นี้แนะนำให้ย้ายขึ้นแปดนิ้วนะคะต้นนี้บอกเลยนะคะยิ่งโตยิ่งสวยนะคะเดี๋ยวจะให้ดูรายใบใกล้ๆนะเป็นไม้ใหม่ที่สวนเราเองนะคะวันนี้แบ่งปันนะคะให้ในราคาที่เก้าสิบบาทนะคะเก้าสิบบาทวันนี้มีมาแค่กระถางเดียวนะจ๊ะมาต่อกันที่ไม้ด่างเปรอะต้นนี้นะคะลายสวยมากค่ะมีชื่อว่าเจ้าปอแก้วนะคะสำหรับเจ้าปอแก้วโทนนี้นะคะหวานสวย โทนสีดีมากๆค่ะ ความสูงอยู่ที่ประมาณสิบสี่เซนนะคะ สิบสี่ เซน ไซส์นี้แนะนำให้ย้ายขึ้นแปดนะคะ ย้ายขึ้นแปดนิ้วไปเลยนะ รากเดินมาถึงก้นกระถางแบบนี้แล้วนะคะ น้องแข็งแรงนะคะ พร้อมย้ายขึ้นกระถางแปดนิ้วได้แล้วค่ะ วันนี้นะคะ เจ้าปอแก้วแอมนำมาแบ่งปันให้ในราคาที่ เก้าสิบ บาทนะ เก้าสิบ บาทไปเลยค่ะ มีมาแค่กระถางเดียวจ้า มาต่อกันที่ไม้ใบไทยด่างสวยต้นนี้นะคะ มีชื่อว่ามณีจันทร์นะคะสำหรับมณีจันทร์ในคลิปนี้นะคะ มีมาแบ่งปันกระถางเดียวค่ะ ความสูงอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด เซนไซส์นี้ย้ายขึ้นแปดนะคะไซส์นี้ย้ายขึ้นแปดนะคะ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ น้องเป็นไม้ด่างที่แข็งแรงนะคะ ใบไทยกับสีสวยนะจ๊ะนะคะ วันนี้ขอที่นะคะกระถางนี้นะแอมขอที่ เก้าสิบ บาทนะคะมณีจันทร์ขอที่ เก้าสิบ บาท มีมาแบ่งปันเพียงแค่กระถางเดียวนะคะสำหรับรายการนี้นะคะ มีชื่อว่าสีเลิกงามนะคะ น้องเป็นไม้ป้ายที่สวยมากนะคะ โตไปเนาะเม็ดนะคะ เม็ดจากสะดือนะคะ การกัดสีจากสะดือเขาจะขึ้นนะคะ พื้นใบสีแดงแล้วก็มีความป้ายเหลืองนะคะ ตอนนี้มีความป้ายเหลืองที่สวยงามมากค่ะ สีเลิกงามนะคะ วันนี้นำมาแบ่งปันให้ในราคานะ กระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ มีมาแบ่งปันนะคะ ในคลิปนี้ทั้งหมดนะคะ สามกระถางด้วยกันลวดลายสวยมากค่ะ ความสูงของเขาจะอยู่ที่ประมาณ สิบสาม เซนค่ะ ไซส์นี้ย้ายขึ้นกระถาง หก นิ้วได้แล้วเนาะ คลิปนี้นะคะนำมาจัดให้ในราคาพิเศษนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท มีมาให้ สาม กระถางค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน อี พี ที่ สองร้อยห้าสิบสาม นะคะ จัดเป็นโปรเคลียร์ตู้ซื้อครบ ห้า ต้นจัดส่งฟรี ซื้อเพียงแค่ หนึ่งถึงสี่ กระถางค่ะจัดส่งแบบเหมาๆ ห้าสิบ บาททุกบ้านค่ะ โดยคลิปนี้นะคะแอมจะมีรอบจัดส่งในวันพรุ่งนี้นะคะ วันจันทร์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ขณะการจัดส่งนะคะ เราจะแพ็คจัดส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ให้ทุกบ้านค่ะ และช่องทางนะคะในการติดต่อเพื่อสั่งซื้อบอนสีกับเรานะคะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า บ้านนะบอนสีค่ะ เดี๋ยวแอมจะขึ้นรูป คิว อาร์ Code พร้อมกับเบอร์โทรไว้ทางมุมล่างด้านซ้ายมืออีกเช่นเดิมนะคะ สะดวกช่องทางไหนติดต่อช่องทางนั้นได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดเป็นลูกค้าใหม่ๆนะคะ ที่ยังไม่เคยเจอนะคะ การแบ่งปันบอนสีจากทางสวนเราแล้วยังไม่เคยอุดหนุนนะ ลูกค้าสามารถไปเช็คเครดิตแม่ค้าได้ที่หน้า Facebook บ้านนะบอนสีค่ะ เราจะมีการเคลื่อนไหวการอัปเดตตลอดเวลานะคะ ไปเช็คเครดิตกันได้นะคะ ลูกค้าจะได้อุ่นใจในการสั่งซื้อบอนสีกับเรานะคะสำหรับท้ายคลิปนี้นะคะแอมก็ขอตัวลาไปทำงานก่อนนะคะ ขอให้ลูกค้านะคะมีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงบอนสีค่ะ เจอกันได้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ้านนะบอนสีต้องขอตัวลาสวัสดีค่ะ